สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกับผมใน อี พี ที่ ห้า นะครับ อี พี นี้จะเป็นการตั้งค่าตัวแปรที่ใช้ในการแกะสลัก ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เรามาคลิกตรงตัวหนังสือ FabLab เนาะ จากนั้นนะครับ มาคลิกที่แถบสีแดงข้างล่างนะครับ ตรง layer สีแดง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง สังเกตนะครับทางด้านขวาตรงแถบ Parameters ตัวนี้นะครับมันจะขึ้น layer สีแดงมาให้เนาะ ตอนแรกนะครับ ถ้าเรา back กลับไปเนี่ย undo ไปนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ ก็พอเรามาบอกตรงนี้ เรามาคลิกสีแดง มันก็จะสร้าง layer สีแดงมาให้ จากนั้น double click layer สีแดงเข้าไปครับ เขาจะโชว์หน้าต่างนะครับ Layer Parameters มาให้ ในหน้าต่าง Layer Parameters ตัวนี้มันสามารถปรับได้ทั้งโหมดการแกะสลักแล้วก็โหมดตัดเลยนะครับ ทำได้ยังไง ให้เรามาคลิกนะครับ ตรงโหมดตัวนี้ คลิก drop down ลงมาหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งโหมด cut โหมดแกะสลักนะครับ ก็คือ engrave เนาะ แล้วก็มีโหมดแบบอื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังเนาะ แต่วันนี้นะครับเอา engraving ก่อน ก็คือการแกะสลักก่อนจะเห็นว่าไอ้ตรงโหมด cut เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยที่ตอนแรกเขาโชว์นะครับ ถ้าเราเลือก cut เนี่ยมันจะโชว์ว่าใส่ตัวเลขได้ แต่พอเราเลือก engraving เนี่ยเขาจะปิดไปเลยนะครับ ไม่ให้เราทำอะไรมันได้เลย แต่จะปรับได้ตรง engraving ข้างล่าง แล้วปรับอะไรได้บ้างนะครับ ตัวแรกคือ speed หรือความเร็วที่ใช้ในการแกะสลักนั่นเอง ค่าเริ่มต้นเขากำหนดไว้ที่ สามร้อย มิลลิเมตร per sec อ่ะเราลองจินตนาการดู มันหมายถึงอะไร สามร้อย มิลลิเมตรนะครับ หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ หนึ่ง ไม้บรรทัดเรานั่นเอง หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ ต่อ sec ตัว S ตัวนี้ก็คือวินาที เพราะฉะนั้นความเร็วในการเคลื่อนที่ก็คือใน หนึ่ง วินาทีเขาเคลื่อนที่ไป หนึ่ง ไม้บรรทัดอ่านะครับ เคลื่อนที่ไป หนึ่ง ไม้บรรทัดก็ค่อนข้างเร็วเนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ผมจะใช้ค่า engraving เนี่ย ต้องบอกว่าสำหรับเครื่องเครื่องของผมเนาะ จะอยู่ที่ สองร้อย ถึง สามร้อย มิลลิเมตร per sec นะครับ ซึ่งแล้วแต่วัสดุที่ใช้อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ คำสั่งถัดมา direction นะครับ หรือว่าทิศทางที่ใช้ในการแกะสลัก ถ้าเราคลิกตรงลูกศรสีดำชี้ลงตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คำสั่งนะครับ ก็คือ ทิศทางตามแนวแกน x แล้วก็มีแบบทิศทางตามแนวแกน x แต่ว่าไปกลับ เดี๋ยวเรา preview ให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ทิศทางตามแนวแกน y กับทิศทางตามแนวแกน y แบบไปกลับ ผมเลือกอันแรกก่อนนะครับ เอาเท่านี้เลย แล้วผมคลิก โอเค จากนั้นมาคลิกปุ่ม preview คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นกด start ตัว preview นะครับ ก็คือจะจำลองการทำงานของเครื่องจักรให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ว่าตรงไหนที่เราตั้งค่าเป็นแกะสลักนะครับ ตรงไหนตัด แล้วก็มันจะโชว์ให้ดูด้วยว่าทำงานส่วนไหนก่อนนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เราโฟกัสที่ตัวแกะสลักนะครับ FabLab ตัวนี้อย่างเดียวก่อน อ่ะพอกด start ใหม่ แล้วเรามากด decelerate นะครับ อ่ะกดเยอะๆเลย มันจะเป็นการลดความเร็วในการจำลองการทำงานของเครื่องนั่นเองนะครับ อ่าเราจะได้เห็นว่าอ๋อเนี่ยหัวเลเซอร์นะครับกำลังยิงตามแบบที่เราออกแบบไว้ โอเค พอเห็นแล้วปุ๊บ สังเกตนิดนึงนะครับ พอเขายิงมาถึงด้านขวามือสุดตรงเนี้ย เขาจะกระโดดกลับไปด้านซ้ายเลย แล้วค่อยมายิงใหม่นะครับอ่าลองเพิ่มความเร็วนิดนึง ทำได้โดยการกด accelerate นะครับอ่าคลิกไปหนึ่งทีมันก็จะเร็วขึ้น คลิกซ้ำไปอีกก็จะเร็วขึ้นอีกนะครับประมาณนี้ โอเค กด N นะครับ แล้วก็ปิดไป เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรง direction นะครับ เป็นตามแนวแกน x แต่เป็น bidirectional อ่าคลิกโอเค preview ใหม่นะครับ start ลดความเร็วลงนิดนึง อ่า อีก อีก โอเค อ่า เห็นไหมครับว่าเขาจะยิงลำแสงเลเซอร์เนี่ยทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ ตามแนวแกน x เนาะ อ่า ตามแนวแกน x นะครับ ปึ๊บ เร่งความเร็วนิดนึง โอเค แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะครับเป็นแกน y แล้วเลือกเป็น undirectional เนี่ย มันก็จะยิงตามแนวแกน y อย่างเดียวเนาะ ส่วนถ้าเป็นตามแนวแกน y แบบ bidirectional เนี่ยก็คือยิงตามแนวแกน y ทั้งไปทั้งกลับนะครับ ก็เดี๋ยวตรง direction นะครับ ผมปรับไว้ที่แกน x กันนะครับ แล้วเป็น bidirectional เนาะ ก็คือสแกนทั้งไปทั้งกลับ ถัดมาจะเป็นคำสั่ง engraving accuracy นะครับ หรือความละเอียดในการแกะสลักนั่นเอง ซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยเขากำหนดไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ หรือเท่ากับ ห้าสิบ ไมครอน ซึ่งมันมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กมาก เดี๋ยวให้เราทดลองเปลี่ยนนะครับ จากค่าเริ่มต้นเขาเนี่ย ให้กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นคลิกโอเค และคลิก Preview อ่ะกด Start นะครับ ช้านิดหนึ่งอาจจะเห็นว่าหัวเลเซอร์เนี่ยสแกนทีละชั้น เนี่ยแหละมันคือความห่างนะครับของแต่ละชั้นนั่นเอง ห่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่เรากำหนด เพราะฉะนั้นค่า default นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย ก็คือมันเล็กลงมาถึง หนึ่ง เท่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันห่าง มันถี่เข้าขนาดไหน อ่ะ นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ N ปิดไป เปลี่ยนตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ กดโอเค กด Preview อาจจะเห็นว่ามันถี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ดำขึ้นนั่นเอง เพราะว่าชั้นแต่ละชั้นที่มันสแกน หรือแกะสลักเนี่ยมันแคบลงนะครับ แล้วถ้าผมเปลี่ยนให้มันเล็กลงไปอีกนะครับ ใส่ไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่างกับเมื่อกี้ถึง ห้า เท่านะครับ คลิกโอเค กด Preview โอ้ สแกนละเอียดมากนะครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยดำเลยนะครับ ตัวหนังสือดำเลย แล้วก็กด Start ปุ๊บ อ่า ก็จะเห็นว่าตัวหนังสือมันจะละเอียดมากนะครับ โอเค กด N ทีนี้แลกมาด้วยอะไรนะครับ ลองกด estimate ตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เขาบอกว่างานชิ้นนี้ใช้เวลาทำ หนึ่งนาที สิบเจ็ด วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราบอกตรง accuracy ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ให้มันหยาบ คลิกโอเค กด preview แล้วกด estimate โอ้ จะเหลือแค่ สามสิบเจ็ด วินาทีเอง เห็นไหมครับ ต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่ง นาทีด้วยกันเนาะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ว่าจะอยากได้งานที่ละเอียด แต่ก็ต้องแลกเวลานานหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งชิ้นงานชิ้นนี้มันชิ้นเล็กนะครับ ขนาดแค่ สี่สิบคูณยี่สิบ มิลเท่านั้นเองอดูตรงนี้นะครับ สี่สิบคูณยี่สิบ มิล เพราะฉะนั้นมันเป็นชิ้นงานเล็กๆ เลยใช้เวลาไม่ค่อยต่างนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่เนี่ยขนาด สิบ ยี่สิบ เซนขึ้นไปเนี่ย ผมว่าต้องมีเป็น ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าแกะสลักเยอะเนาะ อ่ะ เราไปดับเบิลคลิกนะครับที่ คำสั่ง engraving ขึ้นมา ให้ดังนั้นให้เรากำหนดเป็นค่า default นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร อันนี้คือกำลังสวยแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง เร็วจริงนะครับ แต่ก็ งานไม่ค่อยสวยเนาะ ตรง slope นะครับ อ่า ไม่ต้องใส่ ก็คงไว้ที่ ศูนย์ นะครับ ค่า default อันสุดท้ายนะครับ max power หรือพลังงานสูงสุดที่ใช้เนาะ ซึ่งมันมีทั้งหมดนะครับ เลเซอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถกำหนดได้ สี่ หลอดเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยมีแค่หลอดเดียว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนตรงเลเซอร์หนึ่งนะครับ พลังงานที่ใช้ในการแกะสลักเนี่ย ปกติเครื่องของผมจะใช้อยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติหลอดเลเซอร์เรา เวลาเราซื้อมานะครับ มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คือจะใช้พลังงานประมาณ สิบแปด วัตต์ ซึ่งน้อยมากนะครับ เป็นพลังงานที่น้อยมาก โอเค เดี๋ยวอันนี้พับลงมานะครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากใช้ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือพลังงานที่ใช้มันเยอะขึ้น ดังนั้น ตอนที่เราแกะสลักนะครับ มันก็จะถูกกัดลงไปลึกขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้ในการแกะสลักได้ไหม จริงๆมัน โอ้ถ้าพูดจริงมันยากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะ พลังงานมันเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ใช้ ประมาณ สิบ สิบห้า วัตต์ อ่า สิบแปด วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดู ก็ลอง vary ตามนะครับ เปลี่ยนตามวัสดุที่เราใช้นั่นเอง โอเค ของผมใส่ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังงานที่ใช้ในการตัดเนี่ย กับความเร็วนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน ถ้าสมมุติผมบอกผมใช้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนความเร็วเหลือแค่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร per sec แน่นอนพลังงานมันน้อยนะครับ แต่ว่าหัวมันก็ดันเดินช้าอีก อันเนี้ย จะทำให้ชิ้นงานเราถูกกัดลงไปลึก นะครับ เพราะฉะนั้นก็มันต้องสัมพันธ์กันเนาะทั้งคู่นะครับ โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น สามร้อย ตรงนี้ สิบแปด เสร็จแล้ว อ่า คลิกโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ เรากำหนดค่าต่างๆ เสร็จแล้วเช็คอีกนิดนึงตรง power นะครับ layer สีแดงเนี่ยก็เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ speed ที่ สามร้อย นะครับ มิลลิเมตร per sec อยู่ในโหมดอะไร โหมดแกะสลักนะครับ อีกอันนึงที่เราจะแกะสลักก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้โดยนะครับ คลิกที่ตัวหนังสือ เสร็จแล้วมาคลิก layer สีแดงนะครับ จากนั้นคลิกพื้นที่โล่งๆหนึ่งครั้ง อ่า ตัวหนังสือนะครับ ก็จะไปอยู่ในโหมดแกะสลักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ใน อี พี นี้นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมากำหนดค่าพลังงานที่ใช้ในการตัดกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ